สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้คุณแว่นกำลังนั่งคิดอยู่ครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีกับขยายเครื่องนี้ดี กับ power เครื่องนี้ดี พอดีคุณแว่นมี เขาเอิ้นหยังอะ กล่องเก่าอะครับ กล่องเก่ามันเป็น 4 Channel เนาะ กล่องเก่ามันเป็น 4 Channel แล้วก็พวกไฟพวกหยังมันก็ยังอยู่ แต่อยู่แต่ไฟอะเนาะ แต่พวกไอ้ control ของไฟอะมันเสียเบิดแล้ว แล้วก็มีพวก คุณแว่นมีบอร์ดของคลาสดีอะครับ เป็นโมดูลของคลาสดีของค่ายดีการ์ด ซึ่งคุณแว่นซื้อมาใหม่ เป็นตัว 3200 NT 3200ครับ ตอนเนี้ย NT 3200 ซึ่งน่าจะลองไม่นานนะครับ ก็สเปกเพิ่นอยู่ที่ 800 ถึง 900 วัตต์นี่แหละ ก็ถือว่าแรงครับ สเปกก็ถือว่าแรงเลย มีอยู่ 4 บอร์ด แต่เอามาลงเบิ่ง 2 บอร์ดก่อน แล้วก็สวิตช์ชิ่ง สวิตช์ชิ่งของค่ายดีจีคาร์ดคือกัน เป็นตัว 7000 นะครับ Full bridge ก็คือรุ่นนี้อะครับ สามารถบูสต์ไฟได้ สมมุติว่าไฟบ้านเราเนาะ เราไปเล่นไฟบ้านมันตก อันนี้สามารถบูสต์ไฟได้ มันสวิตช์ชิ่งใหม่นะครับเนี่ย แต่ยังบ่ได้ใช้งานเลย เอามาลองประกอบเบิ่ง ทีนี้เอาไว้อยู่ในบ้าน ไว้ข้างล่างบ้าน ขี้ฝุ่นมันก็จับ ยังบ่ได้ใช้งานหยังเลยพี่น้อง ยังบ่ได้ปิดฝาไว้ มันเลยขี้ฝุ่นจับ มานั่งคิดเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใดดีวะ อันดับแรกล่ะ เราสิใช้บอร์ด เอ้ย เราสิใช้ตัวโครงเก่าบ่ ตัวกล่องเก่าบ่ มันเป็น 4 Channel มันเป็น 4 Channel เนาะ แล้วก็ไฟมันใช้บ่ได้อะครับ ก็คือมันมีแต่ไฟแหละ แต่ control มันบ่มี มันเป็น 4 Channel เราสิใช้ดีบ่วะ แต่บอร์ดนี่คุณแว่นก็มีสี่อันอยู่ดอกครับพี่น้อง มีสี่อัน แต่เบิ่ง layout แล้วมันใส่บ่น่าจะเหมาะสมอะ เพราะว่ามันมีไอ้พวก ตัวยึดหม้อแปลงของตัวเก่าเนาะ ของบอร์ด ไอ้ของเครื่องเก่ามันก็บ่สะดวก มันก็สิใหญ่ คันใส่สอง Channel มันก็พอดีแหละครับ แต่คันใส่สองบอร์ดมันก็พอดีอะ แต่ตัวนี้อะมันเป็นสี่ พวก volume มันมีสี่ มันก็สิบ่งาม หรือสิเปลี่ยนหน้ากากใหม่ หน้ากากใหม่ก็คุณแว่นเบิ่งไว้อยู่ มันก็มีอยู่ครับ ในออนไลน์อะ เปลี่ยนใหม่ เลยนั่งคิดนั่งตัดสินใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะใช้สอง Channel หรือจะใช้สี่ Channel คันใช้สี่ Channel ก็โอเคอะครับ แต่ไฟมันใช้บ่ได้เนาะ ก็น่าจะลองหาเบิ่ง มันก็บ่มีไฟแบบนี้อะ ไฟ มันบ่มีไฟแบบนี้อะ ใน Shopee Lazada หยังก็ได้ หรือคุณแว่นหาบ่เจอ ก็บ่รู้ <laughs> นี่ครับ ก็จะประมาณนี้อะพี่น้อง ตอนแรกเฮ็ดไว้แล้วสี่ Channel พวกบอร์ด มันหลอกมันล้านก็ซื้อมาใหม่แล้ว เป็นสี่ Channel แล้ว เดินไฟไว้คร่าวๆแล้ว เดินสายเดินหยังแล้ว แต่ยังบ่งาม ก็นั่งคิดเบิ่งว่าสิรีโนเวทใหม่บ่ สิปรับ layout ใหม่บ่ หรือสิใส่สี่ Channel คันใส่สี่ Channel มันก็ยากอีก คันใส่สี่ Channel ก็ยากครับ ยากเพราะว่ามันมีตัวนี้เนาะ มันบัง คันบ่มีอะ ก็สิพอดีเลยแหละ แน่นๆเลยอะ
ตัวไหนบินมามันก็เกาะไว้ โอ้ เอาปลา
สิวางเบิ่งสิบ่ นี่ก็บ่คือเนาะ
ติดเยอะมากเลยเธอ
คันวางยาวๆจั่งซี้ได้อยู่พี่น้อง แต่อันนี้มันสิติดตัวนี้อีก มันสิขยับบ่ ขยับจั่งซี้บ่ ได้บ่พี่น้อง จั่งซี้บ่ครับ สี่บอร์ดเลยเนาะ นี่ครับ แต่ต้องซื้อ แต่ผมต้องหาไอ้ตัวไฟใหม่ สี่บอร์ด โอ้ แน่นนะ แน่นเอียดเลยคันสี่บอร์ด คิดยาก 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 แต่เบิ่งแล้วน่าจะใส่สองบอร์ดแหละครับ ใส่สองบอร์ดได้ละ เนี่ยก็สิประมาณนี้เนาะ เนี่ยมันติดตัวนี้ครับ พอมันขึ้นสูงแล้วย้านมันเป็นฝาปิดแล้วมันสิชนพวกเนี้ย เฮ็ดให้เวลานั่นน่ะ มันจะชนแล้วก็ย้านมันช็อตได้ เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออก เอาตัวรีเลย์ป้องกันลำโพงออกมาไว้หม้องนี้ เอาไว้หม้องนี้ใหม่ นี่ก็สิยับมาจักหน่อยให้มันไกลจากสวิตช์ชิ่งแหน่ เราสิเดินสายไฟใหม่งามๆ จักสิงามหรือบ่ดอก <laughs> จักสิงามหรือบ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะประมาณนี้ครับ เนี่ย อันนี้เก่า เดี๋ยวสิรื้อใหม่ เดี๋ยวสิรื้อเฮ็ดใหม่ครับ บอร์ด 3200 แฮงอยู่ครับ ครับ ข้างละสี่ดอกได้พู้นล่ะเนี่ย แต่อยากให้ทนก็ข้างละสามก็พอ บอร์ดพวกนี้ความร้อนน้อยครับ เพราะว่าคลาสดีเนาะ ความร้อนน้อย หรือพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็ทักแชตมาบอกคุณแว่นนำก็ได้ครับ อะไหล่น่ะ อะไหล่ของเขาน่าจะอะไหล่ดีครับ น่าจะเป็นอะไหล่คัดเกรดเลยล่ะ MOSFET ก็คู่ บอร์ดละคู่ แต่น่าจะเป็นตัวรับกระแส ตัวรับแรงดันได้ค่อนข้างจะสูงอะครับ ซื้อมาบอร์ดละ 1,450 บาท อันเนี้ยครับ ใน Shopee 1,450 บาท ตัวเนี้ย 5,250 บาทครับ อันนี้ของใหม่ครับ ตัวนี้คุณแว่นมีอยู่สองบอร์ด ตัวนี้มีอยู่สี่บอร์ด แล้วก็ตัว 5,000 ตัว 5,000 ก็มี TN 5000 แม่นบ่ แม่น TN 5000 บ่ TN 5000 ล่ะครับ มีอยู่สี่บอร์ดคือกัน เดี๋ยวก็ อาจารย์ท่านใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็แนะนำคุณแว่นได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ